บ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้อง สะออนเสียงอึ่งค่ะ สะออนเสียงอึ่ง ก็เลยมานั่งเปิดนะคะ ทำคลิปยาวนะคะ แล้วก็นั่งเลือกข้าวนะคะ เลือกกับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็กำลังนั่งเลือกคักฮ้องแน่ค่ะนะคะ ครูบินก็มานั่งเลือกกากข้าวอยู่หลายคักหลายแน่ค่ะ อึ่งฮ้องอึ่งอ่าง <laughs> ค่ะ บ่มีหยังเด้อค่ะ คลิปนี้ดีไหมคะ โอ้ พุ้นน่ะเสียงอึ่งนะคะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ค่ะนะคะ คุณครูบินก็เลยนั่งเลือก มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้องเนาะค่ะ นั่งเลือกกากข้าว ว่ามื้ออื่นสิมานะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อ แต่ว่าอื่นนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ ทั้งนั่งฟัง ทั้งสะออนเสียงอึ่งค่ะ ฟังเด้อค่ะ ฟังเสียง หลายคักหลายแน่ค่ะ เป็นตาไปไต่บ่นะคะ เป็นตา มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้อง เก็บกากข้าว <laughs> ค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ พร้อมที่สิมานะคะ มาแล้วก็ไต่เป็นตาได้บ่นะคะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงขับอยู่นะคะ เสียงขับอยู่นะคะ ดีไหมคะ โอ้ พุ้นน่ะเสียงอึ่งนะคะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ค่ะนะคะ คุณครูบินก็เลยนั่งเลือกอึ่งนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ ถ้าเกิดว่าได้กลับบ้านก็สิเอาข้าวไปสีอยู่บ้านอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านสิเป็นโรงสีใหญ่นะคะ อยู่นี่เป็นโรงสีน้อยค่ะ โรงสีคักฮ้องแน่ค่ะนะคะ ครูบินก็มานั่งเลือกกากข้าวอยู่ค่ะ เก็บกากข้าวไปนำมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากจับอึ่งนะคะ อึ่งบ้านคุณครูบินใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ อันบ่มีเวลาเลือกเสาร์อาทิตย์ไหมค่ะนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างตอนนี้ล่ะค่ะ มานั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าว ไว้มามื้อไต่เป็นตาได้บ่นะคะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงขับอยู่นะคะ เสียงขับอยู่นะคะ ดีไหมคะ โอ้ พุ้นน่ะเสียงอึ่งนะคะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ค่ะนะคะ คุณครูบินก็เลยนั่งเลือก ทั้งนั่งฟัง ทั้งสะออนเสียงอึ่งค่ะ ฟังเด้อค่ะ ฟังเสียง หลายคักหลายแน่ค่ะ เป็นตาไปไต่บ่นะคะ เป็นตาอยู่บ้านคุณครูบินกะใส่บาตรข้าวเหนียวค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟังคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะนะคะ เก็บกากข้าวไปนำมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากจับอึ่งนะคะ อึ่งบ้านคุณครูบิน อึ่งอ่าง อึ่งอ่างอยู่ซั่นล่ะค่ะนะคะ ฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะนะคะ ครูบินกะมานั่งเลือกกากข้าวอยู่ เก็บกากข้าว <laughs> ค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ พร้อมที่สิมานะคะ มาแล้วก็ใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ อันบ่มีเวลาเลือกเสาร์อาทิตย์แหมค่ะนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างตอนนี้ล่ะค่ะ มานั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าว ไว้มามื้อ ฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะนะคะ ครูบินกะมานั่งเลือกกากข้าวอยู่เนาะค่ะ นั่งเลือกกากข้าวว่ามื้ออื่นสิมานะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อ แต่ว่าค่ะ เก็บกากข้าวไปนำมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากจับอึ่งนะคะ อึ่งบ้านคุณครูบิน มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้องดีไหมคะ โอ้ย พุ้นน่ะเสียงอึ่งนะคะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ค่ะนะคะ คุณครูบินก็เลยนั่งเลือกอึ่งนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ อันบ่มีเวลาเลือกเสาร์อาทิตย์แหมค่ะนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างตอนนี้ล่ะค่ะ มานั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าวไว้มามื้ออื่นนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ ดีไหมคะ โอ้ย พุ้นน่ะเสียงอึ่งนะคะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ค่ะนะคะ คุณครูบินก็เลยนั่งเลือกกากข้าว เพราะว่ามื้ออื่นว่าสิใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็คงจะได้ใส่เนาะค่ะ ฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะนะคะ ครูบินก็มานั่งเลือกกากข้าวอยู่ นั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าว ทั้งมาฟังเสียงอึ่งนำค่ะนะคะ อยากให้ฟังนะคะว่าเสียงอึ่งฮ้องเนี่ย ฮ้องจั่งใดนะคะ สะออนเสียงอึ่งค่ะ สะออนเสียงอึ่ง ก็เลยมานั่งเปิดนะคะ ทำคลิปยาวนะคะ แล้วก็นั่งเลือกข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าว ทั้งมาฟังเสียงอึ่งนำค่ะนะคะ อยากให้ฟังนะคะว่าเสียงอึ่งฮ้องเนี่ย ฮ้องจั่งใดนะคะ สะออนเสียงอึ่งค่ะ สะออนเสียงอึ่ง ก็เลยมานั่งเปิดนะคะ ทำคลิปยาวนะคะ แล้วก็นั่งเลือกข้าวนะคะ เลือก บ่มีหยังนะคะ มาเว้านัวหัวม่วนซื่อๆนะคะ พามาฟังเสียงอึ่งฮ้องซื่อๆค่ะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะ จ้า เนาะค่ะ นั่งเลือกกากข้าว ว่ามื้ออื่นสิมานะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อ แต่ว่าเนาะค่ะ นั่งเลือกกากข้าว ว่ามื้ออื่นสิมานะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อ แต่ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็กำลังนั่งเลือก ถ้าเกิดว่าได้กลับบ้านก็สิเอาข้าวไปสีอยู่บ้านอยู่ค่ะ นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านสิเป็นโรงสีใหญ่นะคะ อยู่นี่เป็นโรงสีน้อยค่ะ โรงสี มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้องค่ะ เก็บกากข้าวไปนำมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากจับอึ่งนะคะ อึ่งบ้านคุณครูบีค่ะ เก็บกากข้าวไปนำมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากจับอึ่งนะคะ อึ่งบ้านคุณครูบี นั่งเลือกกากข้าวนะคะ นั่งเลือกกากข้าว ทั้งมาฟังเสียงอึ่งนำค่ะนะคะ อยากให้ฟังนะคะ ว่าเสียงอึ่งฮ้องเนี่ย ฮ้องจั่งใดนะคะ มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็กำลังนั่งเลือกไต่เป็นตาได้บ่นะคะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงขับอยู่นะคะ เสียงขับอยู่นะคะ หลายคักหลายแน่ค่ะ อึ่งฮ้องอึ่งอ่าง <laughs> ค่ะ บ่มีหยังเด้อค่ะ คลิปนี้ มื้อนี้พากันไปจับอึ่งบ่ <laughs> ไปจับอึ่งกันบ่น้อค่ะ อันเสียงโพดโพอยู่ค่ะนะคะ เสียงอึ่งฮ้อง บ่มีหยังนะคะ มาเว้านัวหัวม่วนซื่อๆนะคะ พามาฟังเสียงอึ่งฮ้องซื่อๆค่ะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็กำลังนั่งเลือกอื่นนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ เก็บกากข้าว <laughs> ค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ พร้อมที่สิมานะคะ มาแล้วก็ใส่เป็นตาได้บ่นะคะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงขับอยู่นะคะ เสียงขับอยู่นะคะ หน่อย บัดทีนี้เวลาเฮาไปสีนำเพิ่น เฮาก็สิได้มาเก็บกากข้าวคือเก่าค่ะ นะคะ ฟังเสียงอึ่งฮ้องพร้อมนะคะ เก็บกากข้าวไปนำค่ะ นะ หลายคักหลายแน่ค่ะ อึ่งฮ้องอึ่งอ่าง <laughs> ค่ะ บ่มีหยังเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ นั่งเลือกกากข้าว ว่ามื้ออื่นสิมานะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพื่อได้ใส่บาตรหลวงพ่อ แต่ว่าอื่นนะคะ มามื้ออื่นก็ใส่ เพื่อสิได้ใส่บาตรนะคะ บ่มีหยังนะคะ มาเว้านัวหัวม่วนซื่อๆ นะคะ พามาฟังเสียงอึ่งฮ้องซื่อๆ ค่ะ อึ่งหยังมาฮ้องคักฮ้องแน่ค่ะ จ้า ไต่เป็นตาได้บ่นะคะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงขับอยู่นะคะ เสียงขับอยู่นะคะ หน่อย บัดทีนี้เวลาเฮาไปสีนำเพิ่น เฮาก็สิได้มาเก็บกากข้าวคือเก่าค่ะ นะคะ ฟังเสียงอึ่งฮ้องพร้อมนะคะ เก็บกากข้าวไปนำค่ะ นะคะ ข้าว เพราะว่ามื้ออื่นว่าสิใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็คงจะได้ใส่เนาะค่ะ